ซิงเจียอยู่อีซิงนี่ว่าใช้ครับนี่ห่าวของมินสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสุรเชษฐ์เรืองศรีศักดิ์กุลหรือเชฟตามนะครับวันนี้ท่านผู้ชมเห็นหูมีอะไรแปลกตาท่านผู้ชมมากวันนี้มีเราจัดธีมพิเศษบนโต๊ะเนี่ยมีแต่ว่าอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับบนโต๊ะเนี่ยคือของไหว้ตรุษจีนนะครับวันปีใหม่ของคนจีนนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ภูมิใจนำเสนอนำอาหารต่างๆนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมโดยอาหารทั้งหมดเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสั่งซื้อไปไหว้เจ้าได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินนะครับตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการไหว้เจ้าแบบคร่าวๆนะครับแล้วการไหว้เจ้าตรุษจีนนะครับเราสมมุติแบ่งเป็น3ประเภทนะครับประเภทที่1คือเราไหว้เทพยดาฟ้าดินนะครับอันที่2คือไหว้เจ้าที่อันที่3คือไหว้บรรพบุรุษหรือผู้สัมภเวสีนะครับ ประเภทที่1คือการไหว้เทพยดาฟ้าดินก็เราจะมีเตี๋ยแบบนี้นะครับ สำหรับไหว้เทพยดาเท่านั้นนะครับอันที่2คือไหว้เจ้าที่ก็จะมีเหมือนกิมขอเหมือนเตี๋ยแค่ใบนึงใบเดียวนะครับอันที่3เป็นการไหว้บรรพบุรุษนะครับหรือ เหมือนกับไหว้สัมภเวสีเหล่าเจกเหล่าแปะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีใบเบิกทางนะครับมีเงินเป็นกงเต็กใช่ไหมครับแบงก์กงเต็กแล้วก็จะมีทองคำ สำหรับเมนูอาหารนะครับแล้วที่ผมได้นำโง่แซนี่คือมีของไหว้5อย่างนะครับเป็นเหมือนกับเรามีฐานะไหว้เพื่อความสิริมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานโง่แซนี่จะประกอบด้วยมีไก่ ไก่นี่เป็นตัวแทนของหงส์บนสวรรค์นะครับเพื่อไหว้เทพยดาการมีผู้แบบนี้ นี่คือจัดเหมือนกับว่า เหมือนกับเรานำไก่เนี่ยเฉพาะเหมือนกับในสมัยก่อนเนี่ยคนมีฐานะดีเขาถึงจะเอาไก่มาใส่กระดาษให้เป็นฟูๆสีแดงๆนะครับเปรียบก็เป็นตัวแทนของหงส์นะครับเป็ดของภัตตาคารจีนฮองมินเราก็จะเป็นเป็ดย่างนะครับแล้วก็มีหมู3ชั้นนะครับแล้วก็มีปลาหมึก และอีกอันหนึ่งคือปลาจริงๆปลาผมเอาไปทำเป็นเมนูปลานึ่งซีอิ๊วนะครับอันนี้คือครบ5อย่างเรียกว่าโง่แซนะครับแล้วอันต่อมาก็ในนี้จะมีกุ้งคือปลาหมึกกับกุ้งก็ได้แต่ผมก็นำเอากุ้งเนี่ยสามารถไปทำเป็นเมนูได้นะครับเป็นเมนูนี่ผมนำมาเป็นกุ้งนึ่ง อบวุ้นเส้นนะด้านต่อมานะครับอันนี้จะเป็นแห่ขึ้นกับหอยจ้ออันนี้เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นไข่มุกของท้องทะเลเหมือนกับไข่มุกเป็นอัญมณีแห่งท้องทะเลว่างั้นนะครับเพราะ มันมีเป็นเหมือนทำมาจากกุ้งแล้วก็เราก็จัดเป็นเหมือนกับเป็นอัญมณีนะครับอันนี้เป็นโง่กล้วยโง่กล้วยคืออย่างที่เคยหลอกรายการนะโง่กล้วยคือผลไม้มงคล5อย่างนะครับอันนี้คือเป็นผลไม้มงคลที่ว่าเสริมสิริมงคลให้เกิดความร่ำรวยความโชคดีต่างๆนะครับ ซุปวันนี้ผมก็นำซุปหูฉลามนะครับมานำเสนอเหมือนกับว่าให้เกิดความเหมือนกับมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนเดิมนะครับซุป ครับและอันสุดท้ายนะฮะของอาหารคาวนะครับอันนี้เป็นอาหารคาวคือหมี่ผัดฮ่องกงเราหมี่ผัดฮ่องกงเราคือแสดงความถึงความกลมเกลียวรักใคร่สามัคคีนะครับมีความสุขในครอบครัวร่วมกันในวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับผลไม้ก็เราก็จะมีเป็นก็ส้มแอปเปิลกล้วยอะไรได้หมดนะฮะในการนำมาไหว้ถวายไหว้เจ้านี่นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือมีทับทิม คือทับทิมเนี่ยมันเป็นผลไม้ของเทพเจ้าอยู่แล้วการนำทับทิมมาไหว้เจ้าคือไหว้เทพยดาเนี่ยจะเหมาะสมที่สุดอันต่อมาเป็นของหวานที่ขาดไม่ได้ของเราในปีนี้นะครับเราก็มีหนมเข่งหนมเทียนนะครับแล้วก็มีสาลี่นะฮะมานำเสนอแล้วก็มีนี่คือสิวท้ออย่างที่เรียนนะครับอันนี้ก็คือ เป็นเหมือนกับสำหรับไหว้เทพเจ้าแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับสุดท้ายก็คือการจัด มีธูปเทียนนะครับแล้วก็มีน้ำชามีเหล้า เนี่ยก็คือเราสามารถนำมาไหว้คือไหว้บรรพบุรุษของเรานะฮะและทั้งหมดเนี่ยนะครับที่แนะนำมานี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเหมือนกับการไหว้เจ้า และทั้งหมดเนี่ยนะฮะอาหารเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถสั่งได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินนะครับโดยเฉพาะไก่และเป็ดเนี่ยฮะเป็ดย่างนี่เราขอสั่งจองล่วงหน้านะครับและสุดท้ายนี้นะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่จีนหรือตรุษจีนนะครับผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเฮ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 งตลอดปีนะครับสวัสดีครับ